สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลักถ่ายเบื้องหลังตี๋เล็กพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะหลายๆคนเห็นแต่เราพากย์มันพากย์ม่วนนี่มาเบิ่งเบื้องหลังเรา <laughs> เรานั่งตองมองอยู่พี่น้องถ่ารถมาเทดินพี่น้อง นี่แหละมีเบื้องหน้าก็ต้องมีเบื้องหลังนะคะว่า เห็นแต่เพิ่นพากย์มันๆนี่ชีวิตจริงเพิ่นนั่งเหงาคือไก่เป็นไห้เด้พี่น้อง <laughs> ถ้าเบิ่งรถมาเราสิเฮ็ดจั่งใดตอนนี้รถมาแล้วนะคะ รถดินมาถ้าเบิ่งเราเฮ็ดจั่งใด อันนี้ก็ชีวิตหลังกล้องตี๋เล็กนะ นั่นเห็นบ่เราจับกล้องแล้วปั๊บ เราก็ถ่ายแล้วก็บรรยายได้บาดเนี่ย โอ้โห โอ้โห รถเด้เรา แต่ว่ารถก็แล่นซื่อๆนี่ล่ะ รถบ่ได้เป็นหยังดอก <laughs> นี่สไตล์เขานะคะ สไตล์ตี๋เล็ก อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะ หลายๆคนก็อาจสิเห็น หลายๆคนก็อาจสิรู้ อันนี้ก็ให้เบิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่นยังบ่รู้บ่เห็นนะคะ นี่ตอนนี้คือตี๋เล็กนี่แอบลุ้นแล้วนะคะ ติดลมบ่น้อ ติดลมบ่น้อ ถูกใจแท้น้อ ว่าซั่นว่า นี่ล่ะพี่น้อง ฉากหลังชีวิต ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ไม่ใช่คนแจกตั๋ว <laughs> ย่างดูค่ะก็คนแจกตั๋วพุ่นเด้ แต่ว่าถ่ายคลิปพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็หากินลำบากนะคะ ต่อไปก็สิได้ไปหาแล่นดินแล้วล่ะบัดนี้ เอาติดบ่บัดนี้ถูกใจเพิ่นหลายเด้ อันนี้ก็ส่วนวุ้นนะคะ อยู่เทิงรถคือเก่า เพราะว่าข้างนอกแดดมันร้อนแรง แต่ว่าเขาก็เอามานำนะคะ เอามานำตลอด นี่แหละพี่น้องชีวิตครอบครัว คันไปไสไปนำกันมันมีความสุขเด้ แม่นสิเครียดสิขมปานใดก็ช่าง มีเกลือมีพริกก็กินนำกันก็แซ่บคือเก่า อดก็อดนำกัน ม่วนก็ม่วนนำกัน ลำบากก็ลำบากนำกัน แต่ว่าเราเนี่ยบ่เคยให้วุ้นลำบากดอก นี่ตอนนี้ก็ติดเครื่องไว้นะคะนี่ ตอนนี้วุ้นก็อยู่ในรถติดเครื่องไว้ตลอด เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ให้เมียถ่าอยู่ในรถ เจ้าของนี่ลำบากหลายพากไปแดดก็แห้งหน้าแลหน้าดำ ล่าสุดนะคะ ไปพ้อ เอฟ ซี นะคะ มื้อนั้นไปซื้อแนวกิน อยู่ไทยฟู้ด เอฟ ซี ทวงเล่าว่า ตี๋เล็ก หน้าเจ้าคือแหล่แท้ว่าซั่นว่า <laughs> ข่อยก็ทั้งอยากหัวก็ทั้งลิโตนผัว อันถ่ายอย่าถ่ายคักหลายเด้อ คลิปนั้นเบิ่งตากแดดจนหน้าแหล่เบิดพะนะ บ่แหล่จั่งใดพี่น้อง นี่ล่ะ บ่แหล่จั่งใดเจ้าเบิ่งติล่ะนี่ เลาอยู่จั่งซี้ล่ะนี่ บางดากก็บ่ปานตัวความแหล่ของเลา แต่คน แต่คนเป็นเมีย คนในครอบครัวนี่สิฮักเลาเดะ เพราะว่าเลาขยันแรง เลาสู้แรง เลาบ่เคยอยู่บ้านแม่นมื้อฝนตกก็พาวุ้นออกไปหาถ่ายคลิป ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันบ่มีหม้องถ่ายน่ะนะ เลาก็พาไป พาขี่รถอ้อมสตึกอ้อมบุรีรัมย์ก็มีลางเที่ย หาขี่รถเล่นเบิ่งบรรยากาศฝนตกว่าซั้นว่า อันนี้ก็พามาเบิ่งชีวิตหลังกล้องนะคะ ตี๋เล็กอยู่กินจั่งใด ตี๋เล็กเป็นแบบใดนะคะนั่น พอแต่รถไปเลาก็สิหาหม้องนั่งเดะ เลาก็สินั่งเลาก็อยู่ซั้นนี่ล่ะ หลายคนก็สิตกใจอยู่ดอกว่า แล้วก็มีหลายคนที่ท้วง มักท้วงเลาว่า หน้าคือแหล่หน้าคือดำแท้ นี่ล่ะพี่น้องสาเหตุของหน้าแหล่หน้าดำแม่นมีครีมดีได้ก็บ่ได้ขาวนำเขาดอก เพราะว่าเลาอยู่ตากแดดตลอด เลาบ่ได้อยู่ในรถคือเรา เลาก็สิใส่แต่หมวกคู่ใจกับเสื้อลายเลานั่นล่ะ กับแว่นตาดำ คันแดดแรงอีหลีเลาก็สิใส่กั้งร่ม แต่ว่ามื้อนี้อากาศมันอบอ้าวแหม เกิ่ง ครึ่งแดดครึ่งบดแดดบดร่มอะนะ รถคันที่สองมาแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งเลาสิเฮ็ดจั่งใด เลาเปลี่ยนมุมแล้วเดะ นี่ล่ะสไตล์การถ่ายคลิปตี๋เล็ก เลาก็สิอ้อมไปมุมนั้นแหน่ มุมนี้แหน่ ฮอดเวลารถบ่อยู่เลาก็สินั่งพักตามประสาเลา นี่ล่ะพี่น้องชีวิตผู้เขาเจ้ากำลังหัดถ่าย ผู้เขาเจ้าบ่ทันได้ได้เงินก็ให้สู้สู้เด้อจ้า เพราะว่าก่อนที่ตี๋เล็กสิมามีมื้อนี้ก็ลำบากคือกัน แต่เพื่อเงินนะพี่น้อง ซุคนเฮ็ดงานก็หวังเงินไปเลี้ยงจุนเจือครอบครัว จั่งใดก็สู้สู้เด้อจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเบื้องหลังชีวิตหลังกล้องตี๋เล็กนะคะ นี่เลาก็สไตล์เลานะคะ พอรถมาเลาก็สิมายืนค้ำแอวเว้าเดะบาดเนี่ย ทรงคือแท้แท้เดะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เลาก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งชีวิตหลังกล้องตี๋เล็กไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ